<laughs> ได้ยินไหมเห็นไหม เห็นไหม โอเคครับได้ยินครับคนเยอะนี่ออกตามมาจากสนามมันจะรถติดมากโอ้โหคนแน่นมากสนามพังงาครับ สนามพังงาแตกครับเป็นสนามที่สวยมากครับ ติดตีนเขาโอ้โหสวยมากครับ นี่ เอฟ ซี เกาะข้างรถเต็มสองฝั่งครับ ไปไหนครับกำลังกลับที่พักครับ กำลังกลับที่พักครับ เห็นไหมครับเห็น มอไซค์ไหม ตอนนี้ก็ติดไฟแดงกันอยู่นะ ออกจากสนามมาแล้วชื่นใจใช่ครับ น้องน่ารักทุกคนครับใช่ครับ เอฟ ซี เยอะจริงๆเยอะมาก ถ้าใครดูน่าจะมีคนไลค์อยู่มั้ง น่าจะมีคนไลค์อยู่มั้ง เอฟ ซี เยอะมาก ครับ เอฟ ซี เยอะมากใช่ขี่มอเตอร์ไซค์มาคนเยอะจัด ใช่ครับ โอ้โหดูเสียงดีได้ยินป่ะได้ยินเสียงปีป่ะ กลับที่พักครับกำลังไปที่พักครับ ได้ยินเสียงปีป่ะ เดี๋ยว ใช่ครับ อ่ะยังไม่ใช่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับทั้งหมดเก้าร้อยคนดูครับเก้าร้อย user ครับ เราจะอะไร
ชอบต่อหน้าที่
อะไรครับ ทักทายเลยทักทายเลยเหรอ ทักทาย เอฟ ซี หมอนทองเลยเหรอ ระวังระวังเอาเรายกรองเท้าขึ้นมาทำไมอ่ะ <laughs> เอาเอารองเท้ามาบังหน้าดูดิ <laughs> อ่ะเอ๊ะเอารองเท้ามาทำไมอ่ะ <laughs> จะเลือ <laughs> ได้ยินท่านนะครับสวัสดีครับ ตามมาส่งแล้วน่าจะตามมาส่งที่พัก ยาว
กดไลค์กดแชร์
ไม่ได้ต่อเข้าที่พัก
สื่อเนีย
ตามมาส่งนะ หมวกลงแล้ว หมวกหัวแล้ว
ที่กินกับข้าว
เรือด้านหน้านี่ครับ ท่านครับ เอ๊ะ สวัสดีครับ เอฟ ซี รถระวังรถดีๆนะ ครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ตามผมเลย น่ารักมากเลย นี่โอ้โหทาง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมของทางท่านนะครับ วันนี้เราสนาม สจ พังงามาเรียบร้อยแล้ว ใช่ ครอบครัวครับ ได้ได้สัมผัสตัวแน่นอน เวลาติดไฟแดงนี่ถึงอาจารย์แน่นอนอยู่ในสนามที่เข้าถ่ายรูปไป คนเยอะ ถ้ามีมอไซค์นะมาจอดรอหน้าสนามเลยยังไงเนี่ย เออ เสียงดังใช่ใช่ใช่ เสียงดัง ไม่แน่เหมือนกัน มอไซค์ขวางเลยไม่ได้ไม่ได้ บรรยากาศดีครับผมชอบชอบมาก คิด คิดดูเลยทางนี้ ข้างล่างเป็นโลกไป บรรยากาศโคตรดี ผมชอบเลย ทะเลและ นี่ สวย นะพรุ่งนี้นะ อย่าลืมนะตื่นแต่เช้ากันนะ จะพาไปเที่ยว ท่องเที่ยว พังงา นี่ใครตื่นสายโดนนะ ไป ใช่ ไปต่อครับกลับที่พักครับ เอาอบอุ่นครับ สาม รถยนต์ก็อยากจะถ่ายคลิปนะ มอไซค์ก็ขวางครับรถยนต์ก็คือถ่ายคลิปไม่ได้ มอไซค์ก็ขี่มาขวาง ใช่ไหมแล้วรถยนต์เขาก็อยากจะถ่ายคลิปอยากจะขึ้นกับเขาถ่ายอ่ะ แต่รถสิบล้อสวนทางไม่ได้บีบแต่อะไร
ผมว่า นั่นไง เดิน
บายครับบายแล้วทักทายครับทักทาย
ได้แก่ เฮ้ยบ้านสวนที่แล้ว แต่มองไม่ เราไม่ได้กิน กลับบ้านเลย หัวกลับบ้านอีกอะ ไปกินตำโรตี ตัวเองได้ไหม
นี่ใช่ไหม แบบไม่รีบถ่าย ไม่เจอกันนะใครตื่นสายนะ ตกเรือแน่นอนบอกเลย นี่นะใครตื่นสายตกเรือแน่นอน จะไลฟ์ดูฉ่ำๆเลย สวัสดีสามพันท่านนะครับเข้ามาแล้วกดใจใครที่ยังไม่กดติดตามครับติดตามเลยครับกดติดตามเลยครับครับ ครับครับ คนนี้น่ารักมากครับ ไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ เอฟ ซี หรอก็ใช่ครับ เอฟ ซี ครับตามมาตั้งแต่สนามอะครับ จริงป่ะ จริงป่ะดูอยู่ป่ะ อ๋อโอเค มาก โอเคค่ะขับรถดีๆนะขับรถระมัดระวังด้วย น่ารักจังเลยขอบคุณครับ ถามว่าสิบสองปีที่ชื่อกัน อ๋อ สี่นี่นา ภาพชัดไหมภาพชัดไหมครับ ภาพชัดไหมครับ มาครับชอบ สวยมาก ไปทำอย่างครับยัง น่ารัก นี่ก็ตาม รถติดสุดยอด รถยนต์บ้างครับให้รถยนต์บ้างครับรถยนต์มาดังอยากได้ครับ วันนี้มานอนกันที่ ไม่บอก บ่อแสน บ่อแสนวิลล่ารู้ได้ไง รู้ได้ไงฮะเนี่ย รู้ได้ไง ใช่ป่ะที่นี่ ที่นี่คือที่ไหน อ่าที่นี่คือที่ไหน ดูดิครับ รอขนาดนี้ เข้าไม่ได้ที่นี่ของผม ดูดิครับ เด็กๆน่ารัก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีน่าได้ละกี้แต่มา
สวัสดีครับ
ติดตามมาแล้ว
นี่น้องน้องน้องที่ถ่ายเป็ดส่งเป็ดไปฉาย
อ๋อเมื่อคืนนี้ใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ มาดักรอดักรอด้านนอกรีสอร์ทนะครับ ดูดิครับ โดนลุมดิ บ่อแสนเหรอครับ อย่าลืมไปถ่ายรูปต้นจามจุรีอยู่ตรงไหนครับ อย่าลืมไปถ่ายรูปต้นจามจุรี
นี่ป่ะ
อาจารย์ใจดีจอดให้ถ่ายรูปใช่ครับ นี่ครับบ่อแสรีสอร์ท ใช่ไหม ผมไม่รู้จักอ่ะ บรรยากาศมากดีมากล้อมรอบไปด้วยภูเขา ล้อมรอบไปด้วย
ถ้าน้องไปห้องพักเลยใช่ไหมคะตอนเดียวพี่อะวนวนวนรอบนี้แล้วเดี๋ยวไม่จะไปรอที่สะพานฝั่งนู้นค่ะเผื่อจะพาไปกินนะ
ครับ
วนวนอ้อม
ที่พักมันอยู่ตรงตรงฝั่งนู้นใช่ไหมครับ
เอออยู่ฝั่งนี้ค่ะแต่ว่ารถสิบล้อนี่น่าจะสะพานไม่ได้ค่ะเพราะมันมีสะพานอยู่
อ้าวแล้วสิบล้อจะเข้าสะพานยังไง
เดี๋ยวเขาเออเดี๋ยวเขาพานำไม่ใช่ไหมเจมส์โอเคเดี๋ยวเขาพานำค่ะ
ก็จอดแค่สะพานเนี่ย
อ๋อ
ที่เดิน
บรรยากาศสุดยอด
บอกอาจารย์ตามมา
จะตามมาด้านด้านนี้เลยครับ เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ก็นำไปที่พัก สวัสดีครับ
นี่ อืม พนักงานขับรถกอล์ฟ เรียกทั้งคืนเนี่ยเรียกรถกอล์ฟ
ไม่ได้โดดครับ วันนี้เด็กๆไม่น่าได้โดดน้ำครับผมดูทรงแล้ว
รู้จะโดนไม่เดียว
หรือว่าจะโดนไม้เรียวด้วย ถ้าใครไม่ได้เห็นไลฟ์สดเด็กๆวันนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องตกใจ ผมพูดได้แค่นี้แหละ <laughs> ชุดใหญ่ไฟกระพริบ ตอนแรก ตอนแรกอะโปรแกรมผมรู้แล้วว่าวันนี้ <coughs> มานอนพูลวิลล่าใช่ไหมเฮ้ยพรุ่งนี้มีสระน้ำเว้ย พรุ่งนี้มึงโดดน้ำกันฉ่ำแน่
สระน้ำตั้งสามสระ
ฮะ เออ ดูแล้ววันนี้มึงชนะเขาสามศูนย์เนี่ยเขาสั่งดูดน้ำออกสามหมดแล้วไอ้สัตว์ไม่ต้องเล่นกันแล้ว <laughs> หยอกครับหยอก เอ๊ะใครบอก ใครพูดแล้วเล่นโทรศัพท์ไม่เอาเลยเลย ใครพูดใครพูด โดนยึด แอดปั่นไปอีก
โอ้ย
แอดไม่ปั่นหรอกครับแอดรู้ครับ
รับรองไปไหนไม่ได้ตรงนี้
แอดอยู่ในเหตุการณ์ทุกเรื่อง ขอบคุณมากครับ อากาศดีมากใช่ครับอยู่ที่ป่าเขาเลยครับ ธรรมชาติล้อมรอบไปด้วยภูเขาครับ
ต้นตีนเป็ด
รถรถ บอกเลยว่าก็ส่วนตัวมาก ว่า
นี่ไงต้น
ผมบอกเลยว่าสถานที่แบบเนี้ย อ่ะง่ายๆนะ ถ้าพรุ่งนี้ผมตื่นทันนะ เดี๋ยวผมจะพามาดูกิจกรรมยามเช้ามืด <laughs> คุณคิดดูว่าเนี่ยรีสอร์ทมันกว้างขนาดไหนทางนู่นเนี่ยแม่น่าวิ่งจริงเลยถนนเนี่ยในรีสอร์ทอะนะ ใช่ไหม
มีถ้ำผึ้งด้วย
ลุงโลดลุงโลด แม่มาแล้วนี่นี่นี่ สวัสดีครับสวัสดีคุณขวัญครับ เอฟ ซี ลุงโลดนะครับขอบคุณครับ เอฟ ซี ลุงโลดนะครับ ยินดีต้อนรับสู่บ่อแสงวิลล่าขอบคุณมากครับ สรุปโดนไหม เดี๋ยวก็รู้ครับติดตาม ดูแล้วกันว่าถ้าไม่มีการเคลื่อนไหวเด็กๆอาจจะสนุกกับการเล่นน้ำ
เมื่อกี้เขาบอกทางให้เรามานะถ้าไม่มีรถคันนี้นำเราจะไปทางไหน บอกอ้อมหลังนี่ไปเนี่ยแล้วก็ไปเจอสะพานแล้วนี่ไม่เห็นสะพานเลยนะ
ดูดิ
จะเป็นกิโลเนี่ย
ทางขนาดนี้ผมบอกเลยเนี่ย เนี่ยดูทางเขาดิ เข้ามาเป็นกิโลแล้วอ่ะ เนี่ย นี่นะดูแล้วน่าจะมีกิจกรรมวิ่งยามเช้าดูแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ ลึกมากใช่ลึกที่สุด ใส่ได้วิ่งทันทีสีแน่ๆ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องเป็นอะไรโอ้โหที่โคตรกว้างครับพี่ ว่าง ขับรถเรียบ ตีนเขาเนี่ยที่อยู่ที่นี่แบบ สวัสดีครับไม่เห็นสะพานใช่ยังไม่เห็นสะพานเลย นะ ชนะไหมชนะสามศูนย์ครับ มีสระน้ำด้วย ไหนคุณยังไม่ถึงผมยังไม่เห็นเลยสระน้ำ
สะพานถึงแล้ว
อ๋อนี่สงสัยจะได้โดดสระเนี่ยดูแล้ว เนี่ยสระน้ำสระไอ้ว่ายน้ำไม่รู้เลยนะจะได้โดดสระเนี่ย ทีเนี้ยโดดแน่ตีสี่โดดสระน้ำแน่ โดดแน่แน่ หนาวไหมครับไม่ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนครับ ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน บรรยากาศไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนครับ กำลังโอเคโอเคอยู่ ดราม่าอะไรกัน วิ่งเข้า โทรศัพท์ไทยจากไว้ สวัสดีครับจะอยู่ไหนค่ะ ครับสวัสดีครับตอนเช้า ตอนเช้ามาหมอกแล้วครับ พักลึกและไกลมากใช่ครับไม่ต้องหาเซเว่นหรอกนะครับ เนี่ยเข้ามาเหมือนเป็นหมู่บ้านนะ เป็นหมู่บ้าน ลึกๆแบบที่อยู่ใน ในภูเขาอะเห็นไหมเข้ามาในหมู่บ้านไหม พี่น้อง สี่ท่านเหมือนเข้ามาในหมู่บ้านไหม จริงๆแล้วห้องหนึ่งเขาพักได้กี่คนเนี่ยผมพามาตั้งสี่พันกว่าคนเนี่ย นะ ผมพามาตั้งสี่พันกว่าคนเนี่ย ผมพามาตั้งสี่พันกว่าคนเนี่ยดูดิ
FC น่ารักกันมากๆเลยทุกคนขับรถตามนะคะน้องๆทีมหมอนทองนะอ่ะรอติดตามนะคะคลิปหน้าจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆห้องที่น้องเขา